ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
ผม Max Covid20 วันนี้เรามาอยู่ที่เว็บหนึ่งสองสามแคลสหนึ่งสองสามแคลสจ้ะไป
โอ้ถ้าไม่ให้ก็ใช้ไม่ได้นะแว่นเนาะ
เริ่มกันเลยจินนี่อ่ะ จินนี่ทีอะไรทีเวน
แม่ง
นี่เราก็มาอยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมครับถ้าจะกดแล้วผมกด
มันกดเลย
แล้วมาดูรายจ่ายกันเลยมา บึ้บบักเลยบึ้บบักเลย ก็เป็นวายแพงสุดต่อมาก็ลองเจนนี่ต่อไปมังกุฎ อะไรเนี่ยปึ๊บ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 ช่างมันเพราะผมไม่ชอบดูรายจ่ายอะไรมันอ๋อสองสามเว อ๋อสามตัวเข้าพีสปินอ๋อเข้าใจแล้วไป ไปเปลี่ยนที่ห้าบาทกันเลยไป ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลย
เอายัง
ห้าบาทแรกไปไงว้าวครับผมว้าวแบกแดกขบัดเลยอ้าวยังไม่กิน ขาสองโอ้ว้าวอีกครับ
อ้าวเหี้ย
ขาสามโอ้โหว้าวอีกครับ มาแล้วครับโอ้โหไม่มีอะไร โอเคเสียดายจังเลย
เออ
เจมาแล้วหนึ่งบาท
อืม
ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ โอ้โห เงียบเลยช่วงนี้เงียบนี่ว่าจะออกนะเกมพวกนี้ โอ้โหเท่าไหร่เท่าไหร่ หกสิบสองบาทโอ้โหให้คืนมาแล้วครับกำไรแล้วครับเลขนี้
ใจเย็น
สิบบาทช่วยลอย ยังไม่ลุ้น scatter เลยครับ ขอฟรีเกมได้ไหม เงียบเหลือเกิน มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าไง ลงมาไหมลงมาลงมาโอ้เข้าแล้วครับเข้าแล้วเอาสองมาเพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มดิเพิ่มดิโอ้โห ดูดูว่าจะเกลือหรือเปล่าครับ โบนัส
อะไร
แล้วก็ช่างเหรอ โอ้ยอายอายอายนะ เอาอะไรเอาชอบสีไหนครับ
ฮะ
แปดห้าเลขแปดเลขห้าเลขสองเลขสีไหนเลือกเลยครับผม
เลือกแปด
เลขแปดเลขที่แปดเลย โอ้ยไปแล้วครับที่แปดปีจะปีนะครับผมมากับเพื่อนวันนี้ เพื่อนพารวย แรกครับ ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้โห โอ้โห
อือหือ
เลิกแต่ที โอ้โห
อือหือ
อะไรให้กินไหม ไม่บิ๊กครับ
อืม
ไม่บิ๊กวินเลยครับสุดท้ายแล้ววาย บิ๊กวินแล้วครับโอ้โหเท่าไหร่เท่าไหร่ครับพี่น้อง สองร้อยกว่าบาท mega win โอ้โห จินนี่ให้โชค บวกหนึ่ง free spin Big win นะครับ big win เท่าไหร่ครับโอ้โห โอ้โหครับ mega win แล้วไปเรื่อยๆหนูไปเรื่อยๆลูก ไปเรื่อยเห็นสามร้อยไหมโอ้โห super win โอ้โหตกใจครับจินนี่ให้โชค โอ้โหสี่ร้อยสองบาท จบที่นะครับโอ้โหคุ้มครับ ทั้งหมดได้แปดร้อยบาทโอ้โหคงจะเลิกครับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าไหมหรือยังไงหรือไปต่อดี
ได้สามสี่สิบ
อืมก็ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกำไรให้เห็นครับผม
เออ